ครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ดึกจริงๆครับ 5 ทุ่ม 21 นาทีนะครับ คาดว่าสักประมาณ 6 ทุ่มน่าจะได้ลงคลิปให้ชมกันนะครับผม ก็ตอนนี้ครับเจ้าอีวาของผมนะครับผม พร้อมแล้วครับที่จะเปลี่ยนเป็น ร่างพิเศษนะครับต้องบอกว่า สามารถที่จะ เดิน เป็น buddy นะครับ แล้วก็ได้ candy ครบ 50 candy เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเจ้าออนิกหรือว่าเจ้าอีวาของเรานั่นเองนะครับ จะแปลงร่างเป็นเจ้าฮากาเนลนะครับผมใช่ไหมผมเรียกถูกนะ ตัวเจ้าฮากาเนลครับกับไอเทมพิเศษของผมนะครับแหมไอเทมพิเศษผมก็ หามาได้ถึง 3 อันเลยทีเดียวถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่า ไม่สามารถจะ อีโวอะไรได้เลยเพราะว่า candy ไม่ถึงนะครับทางเจ้า งูหินนะครับ แล้วก็เจ้า <laughs> ตั๊กแตนนะครับ สีเขียวที่จะอีโวเป็นเจ้าตั๊กแตนแดงนั่นเองนะครับผม ก็ ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยพาเจ้าอีวากมาเดินเป็น buddy ครับ แล้วก็แน่นอนครับครบ 50 candy เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หลังจากที่ กลายร่างด้วยไอเทมพิเศษนะครับ จะมี skill ที่เทพขนาดไหนนะครับ แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ครับต้องขออภัยจริงๆ กำลังคิดว่าจะต้องเช็คดูก่อนว่า อาจจะไม่ได้ EVO เจ้าตัวที่เดินเป็น buddy นะครับ ต้องเช็คนิดนึงนะครับผม ขออนุญาตเพื่อนๆนะ ตึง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 เดี๋ยวผมต้องหาเจ้าอีวาก่อนนะครับผม กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะ EVO เจ้าตัวที่มี CP สูง หรือว่าจะ EVO เจ้าตัวที่มี IV สูงกันแน่นะครับแหมอานิสงส์จากการฟักไข่ทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับตัว CP สูงที่สุดนะครับก็คือ 701 นะครับผมแหม candy นี่ 50 เป๊ะเลยครับ เป็นตัวที่ <laughs> โอ้ไม่เก่งอะไรเลยครับ แต่ว่า CP เยอะเหลือเกินครับผม กับอีกตัวหนึ่งตัวที่เดิน buddy เนี่ยนะครับแหม เป็นตัว Strong Pokemon เลยนะครับ ค่า HP กับค่า Defense นี่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ สองจิตสองใจครับผม แล้วก็เป็นไซส์ใหญ่ด้วยครับ XL เลยนะครับผม สองจิตสองใจจริงๆครับ แต่ในใจก็คืออยากจะได้ค่า CP ที่มันสูงๆอยู่นะครับผม ไม่เกี่ยวนะครับว่า IV หรือ CP จะสูงขนาดไหนเนี่ยแต่ดู จาก skill แล้วเนี่ยพอกลายร่างมาเนี่ย skill อาจจะรวนนี้ก็ได้ครับ <laughs> อาจจะเป็น skill คนละประเทศเลยก็ได้ครับแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า อันไหนที่มันเหมาะนะครับจะใช้ Evo มากกว่านะครับผมคงต้องตัดใจนะครับใช้เจ้าตัวที่เป็น CP สูงนี่แล้วกันนะครับผม นะน่าจะดูดีเลยนะ เพราะว่าค่า HP ก็ห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะ ตกลงครับเดี๋ยวผมจะไป Evo ที่หน้าบัดดี้เลยครับผม นี่ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาภาพเนี่ยนะครับไปลงใน Facebook ด้วยนะครับเพื่อที่จะ โชว์เพื่อนๆหน่อยนะครับเพื่อนๆผมใน Facebook เองนะครับแล้วก็เลยต้อง เปลี่ยนตัว เป็นบัดดี้ Evo ครับเพื่อที่จะเห็นเทรนเนอร์น็อกก็อตกับ เจ้าตัวอีวาของเรานะครับมาดูกันครับผม นี่เปลี่ยนแล้วครับเรียบร้อย CP 701นะครับผม เดี๋ยวจะจัดการ Evo เลยนะครับเพื่อนๆบอกให้ Evo ที่เจ้าตัว Candy ใช่ไหมครับ ลองกดสิกดตรงนี้เหรอ จัดการเลยครับใช้ไอเทมพิเศษนะครับผมมาดูกันว่า เจ้า CP ที่สูงถึง700เนี่ยจะได้ Evo ออกมาแล้วเป็น CP เท่าไหร่ครับไปกันเลยครับเพื่อนๆครับมาดูกัน 5 ทุ่ม 26 นาทีแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ กำลัง Evo เจ้า อีวาต่อเดี๋ยวเราคุยกันถึง นี่ครับ ฮากาเนลครับ โอ้หน้าตามันโคตรดุเลยครับอีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กครับผมมาแล้วครับอีกหนึ่งตัวครับผม โอ้เท่เลยครับดูแข็งแกร่งขึ้น พอสมควรเลยครับ 1,826 เลยทีเดียวครับ CP โอ้กับ HP 114 ครับใช้ได้ครับแล้ว skill ครับIron Tail เหรอครับกับ Heavy Slam นะครับ ก็โอ้ผมว่าเป็นที่น่าประทับใจนะ skill นี้โอเคเลยนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไปยืนบัดดี้แล้วจะเท่ขนาดไหน <laughs> แล้วมีแถมมาอีกหนึ่ง <laughs> มาจากไหนไม่รู้ครับเนี่ยอีกหนึ่ง candy เนี่ยนะครับค่า Evo เหรอครับ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวมาดูกันครับนี่ครับโอ้ ดูเท่ขึ้นมาเยอะเลยครับ ใช้ได้เลยครับ Steelix เหรอครับเนี่ยมันชื่ออะไรครับแหมอ่านชื่อไม่ออกนะครับ โอ้ดูเท่เลยครับใช้ได้เลยครับตัวนี้ มาดูกันครับว่าเราจะสามารถ โอ้ไม่ได้ครับ power up ไม่ได้ <laughs> มี candy เดียวนะครับผม ก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ค่ำคืนนี้แหละครับน่าจะสักประมาณตี 3เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กับอีเวนต์พิเศษนะครับที่จะปล่อยเจ้าตัวธาตุพืชนะครับธาตุ <laughs> มี accent นิดนึงครับธาตุพืชเนี่ยนะครับออกมานะครับผม จะเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองทำคลิปให้ดูสักประมาณตั้งแต่6 โมงเช้าเลยครับ <laughs> 6 โมงเช้าหรือว่าอาจจะสัก6 โมงครึ่งถึง7 โมงประมาณนี้ครับไปดู survey กันว่า รอบๆเมืองทองธานีเนี่ยนะครับ จะมีเจ้า ตัวธาตุพืชเนี่ยปรากฏออกมาสัก กี่ตัวครับแหมเรามา กันแบบว่า กี่ร่างครับร่าง1ร่าง2ร่าง3อะไรพวกนี้จะมากันเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ธาตุพืชเนี่ย ทั้ง Gen 1 Gen 2เนี่ยนะครับตัวไหนที่จะออกมากันเยอะนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะ สามารถจับได้สักกี่ตัวครับเดี๋ยววันนี้ลงคลิปนี้สักประมาณเที่ยงคืนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเรามาดูกันว่าธาตุพืชจะออกมาเยอะขนาดไหนนะครับก่อนที่ผมจะออกไปทำงานช่วงเที่ยงนะครับอาจจะมีแวะ จับโปเกมอนที่แถวๆ TOT นะครับผมแจ้งวัฒนะด้วยนะครับเพื่อที่จะไป ไล่ล่าหาโปเกมอนกันนะครับก่อนที่ผมจะไปทำงานปกติของผมนะครับผมก็พอจะมีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าห่างหายไปเป็นสัปดาห์เลยนะครับกับ การทำคลิปแล้วก็รวมถึง การ stream สดด้วยนะครับที่หายไปหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะพยายามบีบเวลาตัวเองนะครับมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ค่ำคืนของวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ หมุนก่อนครับเผื่อได้ไอเทมพิเศษครับก็ไอเทมพิเศษมีค้างคาอยู่เยอะครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหแล้วเป็นตัวที่แบบว่า เราไม่สามารถจะ ทำไป EVO ได้ครับอย่างเช่นเจ้าอัปเกรดของ Polygon นะครับหรือแม้แต่ นะครับ Metal Coat นะครับผม จะมีแต่ Rock King's Rock นะครับกับ Sunstone นะครับ ก็มีเจ้าตัวลูกออส IV 100อีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่ายังลังเลอยู่ว่าจะ EVO เป็นเจ้า Poliwag หรือว่าจะ EVO เป็น Neorotono นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับส่วนวันนี้ครับ EVO เจ้าตัวนะครับ ฮากาเนล นะครับเรียกชื่อถูกแล้วนะครับ เจ้าตัวฮากาเนล แล้วก็ พาไปเดินเป็น buddy จนครบ50เนี่ยนะครับได้มาเป็นที่น่าพอใจนะครับทั้ง skill ทั้ง CP ครับแต่ว่า IV ไม่เก่งไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสักพักคงจะเก็บครบแล้วคงได้ EVO ใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปไล่ล่าหาโปเกมอนธาตุพืชกันนะครับถ้าข่าวที่ทราบมาไม่ผิดเพี้ยนนะครับผมพรุ่งนี้เช้าสักประมาณ 8-9 โมงเราน่าจะได้ชมคลิปของผมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนอนหลับฝันดีนะจ๊ะจุ๊บๆ